สวัสดีคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม IF นั่นเองนะครับ อยู่กับผมนายลีออนนะครับ กับคุณฝรั่งนะฮะ
ฝรั่ง น่ากินมาก
นั่งกินฝรั่งเรียกแม่ง ตรงนี้ผมขออนุญาตนะฮะ เพราะว่าผมบอกก็ได้ครับว่าการที่เราจะต้องหาได้เนี่ย ต้องเชื่อคนเสื้อน้ำตาล เขาจะบอกให้เราไปทางด้าน1 2 3 4 แล้วก็ขึ้นเหนืออีก2นั่นเองนะฮะ เนี่ยจะได้เลขแรกมา หลังจากนั้นให้เรามาเช็คตัวสีแดงตรงนี้นะฮะ จะมีตุ๊กตาอีกตัวนึงตกลงมา ซึ่งจะเป็นรหัสอีกอันหนึ่ง และให้เช็คตรงกระจกข้างๆไอหุ่นยนต์แลบลิ้นไอตัวแลบลิ้นเนี่ย ผมรำคาญมากเลย และให้เอามาบวกบวกลบๆเนี่ย ผมรู้คำตอบเรียบร้อยละ เพราะเมื่อกี้อัดเฟล <laughs> เมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ผมเลยต้องมาเล่นอีก save หนึ่งสังเกตว่าทำไมเลือดถึง5นั่นเองนะฮะ ตอนแรกผมมีเลือดแค่3จำได้ไหมจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะ <laughs> ใช่คลิปที่แล้วมี 3
ต้องดูสองรอบไม่รู้เรื่อง
อ้าวครับ นี่ครับแฟนคลับของผมนะฮะ <laughs> นี่ครับ ให้เราให้แอปเปิลมันนะฮะ เราก็วิ่งเข้าไป เป้าหมายไว้พุ่งชน กระทิงแดง
ลองด้วยนะ
ตรงนี้มันไม่ยากอย่างที่คุณคิดครับ แต่มันยากกว่าที่คุณคิด <laughs> ตรงนี้ครับ คุณสังเกตข้างล่างดีๆนะครับ ถ้าคุณแน่จริงนะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือรายการล่าท้าผีนะฮะ
อย่าพูดตอนคืนเนี่ย
และใครใช้ให้แคสตอนนี้ว่า
ดูแคทเอง
<laughs> ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอกินให้เสร็จก่อน
ดูพ่อ
ขอกินให้เสร็จก่อน ขออภัยด้วยครับ ตรงนี้เนี่ย ให้เราเช็คคนนี้ครับ The Lady in Red นะฮะ หลังจากนั้นให้เราวิ่งออกมาครับ คุณจะเจอกับจูออน แว่เอาไม่แว่วะไอจูออน จูออน แว่จูออน กากากโด โด โด เฮ้ยเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนะ อย่าทำนะ ตรงนี้ไงครับ ให้เราเช็คตรงนี้ครับ ไม่ต้องรีดครับ ถ้าเรารีดเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเกิดอาการค้างของเกมนะฮะ ให้ put in it เข้าไปนะฮะ โดย never mind แล้วก็ put in it จะได้ยินเสียงเปิดประตูครับ ส่วนจุดนี้เนี่ย เซฟครับ สังเกตนะครับว่าไฟล์2 หรือไฟล์ที่ผมเซฟไว้ในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้เล่นจบ เอ้ย ผมได้เล่นไปแล้วนะฮะ คือลืมเปิดไมค์ ส่วนตรงนี้ครับ ให้เราวิ่งไปทางด้านขวาก่อนนั่นเองนะครับ ใช่แล้ว แกรี่ครับ เก็บกุญแจแล้วไม่ต้องคุย เสียเวลา <laughs>
แล้วมันจะหมดแล้วนะ
ฝรั่งกู้ <laughs> ตรงนี้ครับถ้าคุณอ่านป้ายคุณจะเกิดอาการหลอนทันทีนะครับ The Lady in Blue ครับ เมื่อคุณเข้ามาในห้องคุณจะเจอสิ่งที่คุณไม่อยากเจอ Ju on ตัวที่สอง สงสัยมันจะไม่ช็อตว่ะ มันเงียบอะสงสัยมันจะไม่ช็อตว่ะ เก็ตมุกปะ
ไม่อะ
กำ
นั่งค้างอ่ะ
ไม่ได้ค้าง
ปากหน้ามันอะค้าง
มามองเราอยู่ไง เดินไปอีกช่องไหม
มันมาเอาแล้วมันเอาแล้ว
ว่าไงเบเบ้ อู้ เสือทำไงต่อวิ่งอ้อมบนเลยวะ
ก็ได้ไม่รู้ว่าไม่ได้เล่น
แล้วมันวิ่งดักหน้า
เดี๋ยว ช่างแม่งตายหาที
หนึ่ง สองสามอู้อู้อู้วิ่งวิ่ง โอ้ยรอด เฮ้ยอะไรวะ โอ้ มันยังตามไม่เลิก
งง
Run for life ครับ ตรงนี้ครับเติมเลือดได้ไม่จำกัดครับเติมเล่นไหม
เติมไปดิ
และให้เอากุหลาบสีน้ำเงินที่เราเก็บมาเมื่อกี้ใส่เข้าไปนะครับ ไม่แคร์สื่อว่ะ <laughs> ตุ๋ยตุ๋ยแม่ง
นอนดูท่านอนดิ
<laughs> ท่านอนในเท่มากเลยรู้ว่านายแกรี่อะ สังเกตแกรี่แม่งขีดอายไลเนอร์ป่ะเฮ้ย
พอกาละ
<laughs> อันนั้นเข้มกว่า เซตนี่ไปทำอะไรต่อบางคนอาจ
มันไม่เปิดไมค์เปิดไมค์ปะเนี่ย
เปิด <laughs> ถ้าไม่ได้เปิดก็เหมือนคนบ้าไม่ save ไว้หลายไฟล์ไงเผื่อมันลืมเปิดอะไรอย่างนี้ วันนี้ครับเป็นวันงาม
ฝรั่ง
ไม่เอา วันนี้เป็นวันงามนะฮะ
เก็บ
วันที่ 12/12/12 ถ้านับตามคริสตศักราช
ไปเนอะ
คือวันที่ 12 เดือน 12 ปี 12 นะฮะ ถ้าจะให้สวยงามกว่านี้ ต้องอัดเวลาเที่ยง 12
12 นาที
อู้อ้าว
12 วินาที
12
ปิดประตูเลย
ปิดดิ
แล้ว
เดี๋ยวผมเจอจุด save ผมก็จะ หยุดอัดคลิปแล้วมาต่อกัน part หน้านะฮะ จุดนี้ครับคุณต้องมาให้แหวนนะฮะ แล้วเขาก็จะให้ดอกไม้มา
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนแต่งงานไม่ใช่แหวนเมืองโกเล่
องค์อะ
เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็จะ save อยู่ที่ part แรกนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ 12/12/12 สวัสดีครับผม